คนวันอาทิตย์ก่อนอื่นรับคำทำนายให้พิมพ์คำว่าสุขสมบูรณ์ คนวันอาทิตย์สัปดาห์นี้คุณน่าจะเป็นคนที่โชคดีที่สุดนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยคำว่าโชคดีมันอาจจะไม่ได้มาจากในเรื่องของการเงินโชคลาภเท่านั้นนะคะ หมายถึงการใช้ชีวิตอย่างสงบสุขค่ะ และไม่มีปัญหาใดๆนะ อีกนิดเดียวนะคะ คนวันอาทิตย์ก็จะบวชแล้ว <laughs> หรือเปล่านะ ก็เป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะ แล้วก็ฝักใฝ่ในเรื่องของการศึกษาธรรมะนะ ช่วงหลังๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าคนวันอาทิตย์อะจะมีความเกี่ยวข้องกับในเรื่องของคาถา การสวดมนต์นะคะ การศึกษาเกี่ยวข้องกับครูบาอาจารย์นะคะ ก็ ก็มีความ เขาเรียกว่า มีความสนใจมากขึ้นนะ ใช้เวลาส่วนใหญ่ในชีวิตอะค้นหาสัจ สัจธรรมของชีวิตนะคะ หรือว่าพยายามที่จะขวนขวายหาครูบาอาจารย์ หรือวิธีการปฏิบัตินะ ซึ่งน่าสนใจมากนะ เอ่อ มัน มันทำให้ตัวคนวันอาทิตย์เองนะคะ ขัดเกลาตัวเองไปโดยไม่รู้ตัวนะ เริ่มมีสมาธิมากขึ้นนะคะ แต่ในอีกมุมนึงเนี่ย มัน มันเป็นการตีความค่ะว่าคนวันอาทิตย์อาจจะเคยปฏิบัติมา มันเป็นของเก่าติดตัวมาก่อนนะคะ แล้วก็เคยปฏิบัติมาเนาะในอดีตนะ ใน ใน ในภพชาติเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าปฏิบัติแล้วแต่มันยังไม่ถึงอ่ะ อืม มันยังไม่ถึง ดังนั้นต้องขยันหน่อยนะ นะ ต้องขยันหน่อย อย่าเพิ่งท้อนะคะ แล้วก็ทำให้มันสม่ำเสมอ บางทีมันต้องใช้เวลาเป็นปีๆนะคะ มันไม่ใช่ เอ่อ ทำแค่อาทิตย์สองอาทิตย์สำเร็จนะคะ ก็เป็นการเตือนให้กลับมาฝึกปฏิบัตินะ ห่างหายไปนานนะ ครูบาอาจารย์อยากเตือนเป็นการ เอ่อ ฟื้นฟูสภาพกายสภาพใจนะ คนที่โชคดีอ่ะ คนที่มีความสุขสมบูรณ์เนี่ย บางคนมันไม่ใช่แค่เงินน่ะ เงินบางทีมันไม่ ไม่ได้ทำให้เรามีความสุขอะนะคะ คนที่เข้าใจชีวิตจริงๆ คือเงินมันต้อง ต้องมีค่ะ แต่ความสุขอ่ะ มัน มันมาจากหลายทิศทางนะคะ นะ แล้วก็ เป็นไปได้นะ อ่ะ อาจจะเป็นคนที่เกิดในปีวอกนะคะ คือถ้า ถ้าดูตามดวงจีนนะ ก็แล้วแต่โปยยี่แบบนี้นะคะ ก็ ก็จะมีสี่เสานะคะ ก็อาจจะมีเวลาวันเดือนปีไปตรงกับวอกนะคะ ก็ใครมีความรู้เนี่ย อ่ะ ฟังตรงนี้ก็จะพอเข้าใจนะ หรือตัวคุณเกิดปีวอกนะคะ ง่ายๆเลย หรือว่ามีความเชื่อนับถืออากงนะคะ เฮ่งเจียนะ อากงไต้เสี่ยวฮุกโจ้ ก็ ก็มีหลายปางนะคะ อาจจะห่างหายไม่ได้ไปไหว้ท่านนะ ไม่ได้ไปไหว้ท่าน หรือว่าช่วงหลังๆเราเช่าบูชามาก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจนะ ตอนนี้เวลาไหว้พระสวดมนต์ก็นึกถึงท่านหน่อยนะคะ นะ ท่านก็ดูดูเราอยู่นะ เรื่องของความรักหายห่วงค่ะ ชีวิตคู่ราบรื่นดีนะ ส่วนใครที่กำลังรักชอบใคร ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีโอกาสที่จะเป็นจริงได้นะ ใช้ความพยายามนะคะ แล้วก็ความเข้าใจเยอะๆค่ะนะ สิ่งที่น่ากลัวมี มีอยู่เรื่องเดียวค่ะ คนน่ากลัวกว่าผีนะ จะรับใครเข้ามาในชีวิต จะ เอ่อ จะมีเพื่อน จะเชื่อใจใครนะคะ เอ่อ คนใกล้ชิด คนใกล้ตัวนะ ไว้ใจร่วมงาน มาด้วยกันนานน่ะแต่บางทีพอเป็นเรื่องเงินหรือว่าเรื่องบางอย่างที่มันมันสำคัญมันเป็นมันเป็นการวัดใจนะคะคนน่ากลัวกว่าผีจริงๆนะจะคิดทำอะไรก็ไตร่ตรองให้รอบคอบให้เซฟตัวเราด้วยอย่าสงสารเขาอย่างเดียวค่ะปัญหามันจะตามมานะ